การจังหวัดสงขลา
ถ้ากรกฎาเนี่ยอาจจะมาอีกนะ ทุกปีนะเรา
ประกาศเกียรติคุณจากท่าน ของผู้ชิงชนะเลิศประเภททีมหญิงครับ
May
ครับคู่นี้ได้ดูทั้งเทคนิคทั้งประสบการณ์
และนี่คือ championship point ครับ ยี่สิบเอ็ด สิบสอง ครับแม่กำลังคิดในหญิงครับ ขอเสียงปรบมือดังๆครับ
In
วอลเลย์บอลนานาชาติ ท่านสุนทรใช้บางอย่าง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ที่ผ่านมาทั้งสี่วัน ถือว่าการจัดการแข่งขันครั้งนี้
ครับก็สรุป ภาพรวมการแข่งขันครั้งนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างทั้งในเรื่องของสนามก็มีความสวยงามนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็ ภาพที่เห็นอยู่ก็ มันมีสวยสดงดงามนะครับ บรรยากาศก็ให้อากาศก็ให้อะไรทุกอย่างให้หมดนะครับ ในส่วนของที่พัก อาหารหรือว่าการต้อนรับต่างๆ ก็เจ้าภาพจังหวัดสงขลาก็ดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของเทคนิคการแข่งขันก็ ทางผู้ควบคุมการแข่งขันจากสหพันธ์วอลเลย์บอลโลกก็บอกว่า ดีมากนะครับ ทุกอย่าง perfect ทุกอย่างสำเร็จตามวัตถุประสงค์ก็โดยภาพรวมก็ถือความสำเร็จนะครับ นอกจากนั้นแล้วในส่วนของการแข่งขันนะครับ ก็ทีมหญิงเราก็ได้แชมป์นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ผู้ชายก็ถือว่าเราโดยภาพรวมนะครับ ถึงแม้เราจะไม่ได้เข้ามาในรอบของแปดทีมสุดท้าย แต่ว่าโดยภาพรวมเราก็ถือว่า ประสบความสำเร็จครับเพราะว่าฝีมือได้พัฒนาขึ้นจากเดิมมากนะครับเมื่อเทียบกับ มาตรฐานของนักกีฬาต่างชาติซึ่งมาจาก ทุกๆทวีปของของโลกเนี่ยมันค่อนข้างจะมีมาตรฐานสูงนะนี่เราก็ต้องยอมรับว่าผู้ชายเราคงต้องพัฒนาไปอีกนะครับอันนี้เป็นเป็น เป็นสิ่งที่ก็ต้องขอบคุณทางจังหวัดสงขลานะครับโดยเฉพาะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาทางเทศบาลนครสงขลาและก็ทุกหน่วยงานนะครับที่มาร่วมกันสนับสนุนการแข่งขันครั้งนี้นะครับทำให้การแข่งขันเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสำเร็จอย่างดียิ่งเราก็คิดว่าสงขลาเนี่ยก็เป็นประวัติศาสตร์อยู่แล้วนะครับเป็นพื้นที่สมิหลาเป็นพื้นที่ที่จัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดติดต่อเนื่องมายาวนานที่สุด ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์อย่างต่อเนื่องต่อไปด้วยนะครับก็ขอบคุณเพื่อแฟนกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดนะครับที่ติดตามชมการถ่ายทอดหรือว่าติดตามข่าวสารที่ต่อเนื่องมาโดยตลอดครับเราจะพยายามจัดการแข่งขันระดับนานาชาตินะครับให้มากขึ้นนะครับหลังจากที่วาด้าได้ปลดเราและเราก็จะมีกระจายการแข่งขันไปในภูมิภาคอื่นๆด้วยครับ